แล้วทำไมบางคนคะพี่ออร่าทานกลูต้าไปแล้วเนี่ยถึงไม่เห็นผลไม่ขาวขึ้นเป็นเพราะอะไร
อืมการที่กินอาหารเสริมแล้วก็ไปกินอาหารเสริมอีกอันนึงที่บางทีเนี่ยมันจะไม่ช่วยส่งเสริมการดูดซึมซึ่งกันและกันนะคะเรียกได้ว่าดวงไม่สมพงษ์กันไปกันไม่รอดนะคะก็ทำให้ตัวที่เราจะกินนะคะจากที่มันมีประโยชน์มันก็ดูดซึมไม่ได้ไม่มีประโยชน์เข้าไปในร่างกายนะคะก็จะทำให้มันไม่เห็นผลนั่นเอง
สกัดมาแล้วมาแล้วค่ะวันนี้นะคะเจอกับยิกแล้วก็
เพียวลาค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเจอกับยิกที่ไรก็จะมีเรื่องสงสัยตลอดวันนี้ยิกมีคำถามอีกแล้วเกี่ยวกับเทรนด์ที่กำลังฮิตมากๆคือเรื่องของกลูต้าที่จะมาถามพี่ออร่าว่าการกินกลูต้าเนี่ยช่วยให้ผิวขาวจริงไหมคะ
ก็จริงส่วนหนึ่งไม่จริงส่วนหนึ่งนะคะจริงๆแล้วนะคะหน้าที่ของกลูตาไทโอนในร่างกายเนี่ยก็คือช่วยดีท็อกตับนะคะเพราะว่ากลูตาไทโอนนะคะเป็นสาร antioxidant ในร่างกายและประโยชน์อีกอันนึงของกลูตาไทโอนนะคะก็คือการช่วยลดอนุมูลอิสระในร่างกายค่ะก็จะส่งผลให้ยับยั้งการเกิดเม็ดสีเมลานินทำให้ผิวเนี่ยขาวสว่างกระจ่างใสขึ้นค่ะ
แล้วทำไมบางคนคะพี่ออร่าทานกลูต้าไปแล้วเนี่ยถึงไม่เห็นผลไม่ขาวขึ้นเป็นเพราะอะไร
อืมจริงๆแล้วนะคะการกินอาหารเสริมเนี่ยมันก็ต้องกินให้ถูกวิธีด้วยเนาะเพราะว่าการที่กินอาหารเสริมแล้วก็ไปกินอาหารเสริมอีกอันนึงที่บางทีเนี่ยมันจะไม่ช่วยส่งเสริมการดูดซึมซึ่งกันและกันนะคะเรียกได้ว่าดวงไม่สมพงษ์กันไปกันไม่รอดนะคะก็ทำให้ตัวที่เราจะกินนะคะจากที่มันมีประโยชน์มันก็ดูดซึมไม่ได้ไม่มีประโยชน์เข้าไปในร่างกายนะคะก็จะทำให้มันไม่เห็นผลนั่นเอง
แล้วถ้ายิกอยากรู้ว่าจะกินยังไงกินกลูต้ายังไงเนี่ยให้เห็นผลกินแล้วขาวกินแล้วถูกวิธีเนี่ยต้องกินยังไงคะ
จริงๆแล้วกลูต้าเนี่ยก็กินร่วมกับวิตามินซีนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของผิวนะคะเราก็จะมีส่วนผสมของคอลลาเจนมาให้ด้วยนะคะแล้วก็ตัวเซรามายนะคะพวกนี้เนี่ยถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเป็น dream team กลูต้านะคะพวกวิตามินซีนะคะบวกคอลลาเจนบวกเซรามายเนี่ยก็จะช่วยส่งเสริมการทำงานร่วมกันนะคะแล้วก็ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนภายในร่างกายได้อีกด้วยนะคะ
ค่ะพี่ออร่าคะนอกจากกลูต้าที่พี่ออร่าพูดไปเมื่อกี้แล้วที่กินคู่กันแล้วเห็นผลมีสารสกัดตัวไหนอีกบ้างที่กินคู่กันแล้วเนี่ยช่วยเรื่องผิวพรรณคะ
ก็เราสามารถที่จะกินคอลลาเจนนะคะกับวิตามินซีก็ได้นะคะตัวเซรามายเราก็สามารถกินกับวิตามินซีแล้วก็พวกเซเลเนียมแล้วก็พวก mineral ต่างๆที่มันช่วยดูดซึมก็ได้นะคะแล้วก็มีสาร antioxidant อื่นๆนะคะก็กินกับ basic พวกตัววิตามินซีเซเลเนียมนะคะแล้วก็ zinc ก็จะช่วยในการดูดซึมได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
แล้วก็ยิกมีอีกคำถามที่แบบสงสัยว่าสารสกัดเดียวกันแต่มาจากแหล่งที่มาต่างกันเนี่ยส่งผลให้แบบผลลัพธ์ต่างกันไหมคะพี่ออร่า
มีค่ะเพราะว่าบางทีนะคะแหล่งที่มาในสารสกัดที่ต่างกันนะคะบางทีก็จะส่งผลให้ค่าสารสำคัญในสารนั้นๆเนี่ยต่างกันเหมือนกันนะคะความเข้มข้นนะคะก็ต่างกันและที่สำคัญนะคะก็คือเทคโนโลยีในการสกัดนะคะน้องยุกยิกเพราะว่าถ้าใช้เทคโนโลยีที่มันทันสมัยนะคะก็จะส่งผลให้ร่างกายเราเนี่ยดูดซึมได้ดีขึ้นนะคะยกตัวอย่างตัวนี้เลยค่ะคือ astaxanthin นะคะ ใช้เทคโนโลยี Micro Encapsulation นะคะ ก็นอกจากจะมีสารสำคัญที่เป็นสาร astaxanthin แล้วเนาะ มันก็เอาเทคโนโลยีไปห่อหุ้มทำให้เวลาเข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ย ดูดซึมได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ผลลัพธ์ก็กินร้อยได้ร้อยเลย
ค่ะ แล้วถ้าคนที่แบบว่าฟังแล้วเนี่ยสนใจสารสกัดตัวนี้อยากจะเข้ามาแบบปรึกษาที่ REVOMED เลยได้ใช่ไหมคะพี่ออล่า
ได้แน่นอนค่ะ แล้วถ้าใครนะคะอยากเป็นเจ้าของแบรนด์อาหารเสริมที่มีสารสกัดดีๆ Exclusive แล้วก็เทคโนโลยีที่ทันสมัยแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเรามาได้ที่ แอท เรียลเมด แล้วก็ช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะก็หมดคำถามแล้วนะคะกับพี่ออร่าแต่ว่าครั้งหน้าจะมีคำถามอะไรเพิ่มเติมหรือมีข้อสงสัยอะไรเดี๋ยวเจอกับสกัดมาแล้ว คิว แอนด์ เอ กับยิก อี พี หน้านะคะวันนี้ยิกกับพี่ออร่าลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ